อันนี้เป็นหมากอัน เป็นน้ำน้ำมัน
นี่อยู่นี่
อ่าโอเค กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นอากาศยามแลงหลังจากฝนตกเช้าพี่น้องฟ้าหลังฝนเนาะ เขาก็ได้ย่างเข้ามาหมู่บ้านอยู่ข้างโรงเรียนเฮานี่ จะเป็นคุ้งหมู่บ้าน บ้านหยังล่ะวะนี่อันนี้แม่นบ้านหยังเชียว
เฮายังบ่ฮู้เทื่อบ้านหยัง
เนาะ แม่นบ้านหยังขึ้นกับอัน
คือเก่า
โรงเรียนเฮานี่เลยเนาะ
บ่มีบ้านเทื่อนะ
เออมันเป็นเขตอันเป็นสวนแต่ว่ามันขึ้นเป็นคุ้มบ้านอันเจิงเงินเจิงเงินเนาะเสี่ยวเนาะอันนี้เขตสาเจิงเงิน
เกาะตัวน้อย
อันนี้ก็แม่นทางซอยเข้าไป หอไปตูบ อากาศฝ่าหลังฝนก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องก็จะ อากาศจะสดชื่นเนาะก็เย็นเย็นเย็นสบายเลยพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังย่างเข้าใน อ่าเฮือน พอหักแม่หักเขาคนชนเผ่าไทยดำก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวหลายคลิปแล้วเบิ่งมื้อนี้เราจะมาว่า ลาวยังอยู่บ่หรือว่าเราไปขายลำไยตามท้องตลาดหรือบ่ คันถ้าหากว่าลาวยังอยู่แล้วก็ เบิ่งกุลจะให้ลาวเขียนภาษาอ่าไทยดำตามคำขอพี่ๆน้องๆขอมาเนาะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนในพาน
นี่ นี่
อ่า
หมักลำไยหมักนั่นละ
นี่ อันนี้กาแฟ หลังจากฝนตกเช้าเนาะอันนี้มาทำมอย
อ๋อบ่มี
อันนี้พานเคยกินบ่พาน
อ่า
ในหมากนี่นะ
กินแล้ววะ
เอากินเบิ่ง เดี๋ยวให้พานกินหอมไหมน่ะ
หอม หวานหวาน
บ่เน่าเถอะที โอ้ลำไยก็หลายลองซิมมึงดูสิ ฝนหาตกเมื่อกี้นี่มึงเป็นนั่นเลย อืมหน่วยในดีเลยเนาะนี่ เป็นในนี่เลยพี่น้อง อืม หวานอยู่เนาะ อืม
หวาน
อืม อืม ไปหาเขาไปหาเรา ทำอิดว่า จะมาออกตลาดแล้วก็จะมาแต่งกินสู่ลาวแต่ว่า เบิ่งมื้อนี้ครับ ย่านลาวบ่ทันเพราะบ่ได้นัดไว้ก่อนเด้ เอาไว้มื้อนี้เฮามาถาม ลาวแล้วนัดไว้แล้วมื้ออื่นเฮาค่อยมาเนาะ โดนๆได้มาเรียนหาลาวเทื่อนึง อันนี้แม่นหยังวะเอออันนี้ต้นข้าวเหนียว ต้นข้าวเหนียว หมามันเกิดลูกนี้ อืมมึงบ่จื้อกูเหรอติเออยังจื้ออยู่มันยังแกว่งหา
อยู่เฮือนติ
บ่อยู่บ่วะโอ้
ไปเวียก
ล็อกประตูเว้ย อ๋อเบิ่งขึ้นไปเบิ่งก่อนเด้อ อืม ข้าวโพดสาลีอ่อนที่บ่ จะประมาณนี้เนาะ อืม ล็อกประตูวับเราบ่อยู่พี่น้อง อืม วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่บ้านนะ อืมพ่อแม่บ่อยู่บ้าน มื้อนี้คือบ่ได้ เห็นลาวแล้วแหละ มีแต่พาพี่พาน้องมาเที่ยวสวนนี่ได้โอนี่ แม่นแต่สวนนั่นลำไยมาได้พี่น้องนี่ ลำไยกาแฟนี่เป็นหมากเต็มอยู่นี่ เราเอาไปขายแล้วแต่ว่า ขายมัดบักใหญ่ๆอันคลิปมือหั่นน่ะนี่มือซื่นมือว่านนี่ว่าคลิปหากันลงไปนี่แหละ ก็ขายมัดบักใหญ่ๆ สิบพันดงซื่อเพราะว่าอยู่คงเขตนี่ราคาจะถูก
ยังหลายเนาะ
แต่คันถ้าหากว่าเอาเข้าไปอัน ขายอยู่ในอันตัวเมืองนี่ถูกมัดหนึ่ง สามพันดงประมาณยี่สิบห้าบาทหรือว่า อ่า แปดพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ มัดหนึ่งหั่น แต่ขายอยู่ทางนอกที่มัดหนึ่งก็ประมาณอ่า สี่พันกีบหรือ ห้าพันกีบนี่แหละ ก็ประมาณสิบสองบาทนี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้อง หลังจากฝนนั่นหาตกเศร้าไปเมื่อกี้สิเนาะ มื้อนี้มาเป็นตาพาดเว้ยเอาไว้ ในอ่ามื้ออื่นแล้วเราจะมาแล้วก็ มาเบิ่งให้เอมลำเขียนตัวหนังสือไทยดำให้เราเบิ่งแล้วเราจะมาแต่งกินสุราแต่มื้อนี้เราจะพาไป เที่ยวไปเบิ่งกินหมากหมองหมากใหม่ตามสวนตามหอตามเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็คือจิบ่มี สาระหยังหลายเนาะ พาพี่พาน้องมาเลาะสวนได้โอกินหมากหมองหมากใหม่ โอ้มีหมากกล้วยสีดาเด้นี่ สาวโมเพิ่นมักมักเนาะยามสาวโมเพิ่นอยู่หั่นหมากกล้วยสีดานี่ นี่เลย อู้หน่วย เอ็ม เอ็ม อืมยังอันนั้นอยู่เนาะยังสดแบบอันนั้นยัง อืม สดๆจากต้นแล้วฮะ ชื่อว่าแสบแห้งอ่ะ อืมคักคัก อืม เรายังเลี้ยงปลาอยู่บ่ อู้พามาเบิ่งมาปลาดุกความใหญ่ บ่อปลาดุกมันพี่น้อง ปลาดุกความใหญ่อ่ะ อืมลอยไปลอยมา อันนี้เห็ดปวกโอ้นี่ ฤดูฝนจะนี่หอนยามหาเห็ดปวกกินแล้วแม่นะเชียว
อืม
อืม
อืมเลี้ยงตัวเดียวแล้วเนาะ
อืม
สองตัว
อืม พานไปอุ้มตัวมันหน่อยมาเบิ่งดู
แมวแมวเดือดแมวในห้อง
บ่เป็นหยัง
อ๋อไปย่างหากะเกิด
<laughs>
มีสี่ตัว
มีจักโตอ่ะตัวมันหน่อยหึ มึงมีลูกจักโต มึงเกิดลูกจักโต แหน มันหูความแล้วตัวมันนี่ คันมึงจับนี่มันกัดเลยเนาะ
อืมห้อง
<laughs> เออ อืม เจ้าหมาน้อย <laughs> ตัวหมาหน่อยนะหักพิลึกไม่ยังไง อืม ผักหวาน กับผักสลัด
ก็
อันนี้ใบยังเสียวผักยัง
ก็เอิ้นไปอย่างนี้
อืม กับอันต้นเขากำ พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนว่าอยากได้อยากได้หันเนี่ยพี่น้อง เป็นเครือประมาณนี้เลยนี่
กับลาบ
ต้นเขากำมันเขาปลูกก็ คันเขาปลูกแต่เทื่อเดี๋ยวแล้วมันจะเป็นหากข่างอยู่หั่นนะพี่น้องเนี่ย แล้วเขาตัดออกนะเนี่ย เขาตัดต้นมันออกแล้วยังเหลือหากมันแบบนี้แหละแล้วก็ หากมันนี่มันสามารถปงปงปงออกเรื่อยๆแล้วมันแพร่ไปเฮามีแต่จุ่มเดี๋ยวสิปลูกไว้ก็เป็นเนาะเอาไว้กุนได้กลับบ้านบางเทื่อกุนจะมาขุดเอาแล้วก็เอากลับไปเมื่อปลูกแต่ว่า กุนย่านบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าเฮากักตัวสิบสี่มื้อเนาะพานเนาะย่านมันตายก่อนอืม เข้าไปเฮือนน่ะเห็นแต่ตัวหมาตัวเป็ดตัวไก่ตัวแมว บ่เห็นพ่อแม่ <laughs> เฮาก็เลยมาซอกป่นมาลักกินนั่นหมากใหม่หมากตอกเขานี่ นี่ เดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวอ่าเฮือนสวนอยู่ แถวลุ่มนี่เนาะเป็นเฮือนอ่าของคนชนเผ่าไทยดำเฮานี่แหละ เขาจะอยู่แบบ เรียบง่ายเนาะเรียบง่ายบ่ยุ่งยากบ่วุ่นวายหยังหลาย แล้วก็ เป็นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงหั้นนะภายในครัวเรือนเขาก็มีเนื้อที่ ให้บ่อนเฮ็ดอ่าปลูกผัก ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ว่าซั่นซะปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ในหน้าที่นี้คือว่า อ่าแบบพอเพียงมันจะเป็นอ่า เป็นสวนเป็นขนาดหน่อยๆบ่ใหญ่บ่กว้างที่จะเอาออกไปขายตามท้องตลาดได้หลายหั้นนะแต่ก็สามารถขายได้ได้เพราะว่าหลังนึงก็เขาอยู่แบบพ่อแม่ลูกก็แบบผู้เฒ่าผู้แก่ได้ลูกหลานได้อย่างจะนี่มาเอาไปกินก็เหลือหันเขาเจ้าก็ได้ขายเนาะก็ขายส่วนหนึ่งกินสองส่วนมาซั่นซะอืมเบื้องขวามือนี่มันต้นข้าวโพดเอ็มเฮ็ดสั่งอยู่เด้เอ็มเฮ็ดสั่งเด้ร้านเขาเมื่ออินน้ำเนอโอ้อันนี้ต้นเป็นหยังวะนี่ต้นยานกับต้นก่อนหน้าอืมนี่บักเขียบอันพื้นนี่มันอ่ามันด่างอันนี้มันมะเขียบอ๋อนี่ฮะนี่นี่พี่น้องต้นบักเขียบเนาะเขาเจ้าก็ส่วนหลายก็ย่ำเฒ่าย่ำแก่ก็มาอยู่ให้อยู่สวนแบบนี้พี่น้องแต่เดี๋ยวนี้หันเป็นเฮือนคนหมดแล้วสวนที่เขาอยู่อันนี้ก็อ้วยมะกล้วยสีดาฝรั่งอืม
น่าประมาณนี้
เฮ็ดสั่งนี่หันโอ้มีตัวหมาอีกเฮือนนี่ก็
หกโตพี่น้องทำปัดเอาไปเสียสามโต
น่ะ
เออ
เกิดหกตัวแล้วเขาไปสามตัวแล้ว
เออ
ยังแต่สามตัว
เออจานเองนะ
เอ้ยเอามันคือแห่ใช่ปะ
ดูไอ้มันนะ
เออมาจุบแอ่งมันจุบแอ่งลามกินเนี่ย
Ờ, đi chơi cho đỡ nhớ nhà quá.
เอ้
เบิ่ง
ส่งคือแม่แม่อุ้ยบ่อุ้ยบ่อยู่เฮือน
Ờ, mà kêu bố ui à?
อืมว่าจิไปอัน
Ănกินไหม
หาบ่อุ้ยแต่
Chắc là đi lấy cỏ dê quá.
อืมดมบ่โอ้อันนั้นนั่นเอ็มสารเองอะหั่น
Hả?
อยู่พุ่นหั่นนี่เอ็มเฮ็ดเองอะ
เรียกม่อน
อันนั้นนี่
อืมnuôi tầm
อ๋อเอาไว้เลี้ยงมอน
สบายเฮียโฮปที่ในฝไตน่ะเฮียโหโฮปเรียกม่อนเนี่ย
เอิ้นโฮปอ่ะ
โฮป
โฮป
โฮปเรียกม่อน
อ๋อเดี๋ยวจะไป
ăn quả đi các cháu
เบิ่งทางในไปก่อน
Mai mà năng.
อ๋อโอ้ตัวไก่เอแท้เลี้ยงไก่หลายแท้วะ <laughs> ไก่ก็ฝนตกใส่เปียกหมดละ <laughs> ดู <laughs> ไก่ความหลายพี่น้องนี่โอ้อาณาเขตกว้างไกลขนาดเนาะในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อ่าเฮ็ดอาชีพแบบนี้ก็ซ้ำสิกินแล้วพี่น้องอันนี้ทางในก็เลี้ยงตัวเป็ดเป็ดแดเนาะเป็ดแดอ่าแล้วก็อันนี้มันของสารไว้ไก่อันนี้เตาไฟบนอ่าต้มข้าวหมอข้าวหมูข้าวเป็ดข้าวไก่ <laughs>
Cái
<laughs> บ่มีหมูกันอยู่นี่
bao liêng mù
บ่เลี้ยงหมูเนาะ
tao về tao mà tao cái thôi.
เอออันนี้นี่มันจางจ่าย มันเทียง
Không phải trang trại, gọi là vườn thôi.
อืม
เวือนน่ะ
จ่ายลำใหญ่ได้
เออเป็น
กว้าง
เป็น สวน เนาะ
Trang trại thì nó phải nhiều,
โต เหนียว โต
phải hát mấy hát a người ta gọi là trang trại, cái này chỉ vườn thôi.
อ๋ออันนี้เอิ้นเวือนแบบเป็นเฮือนสวน
Sườn xuân.
เฮือนสวนถอย
Ừ. Ừ.
บ่แม่นเอิ้นจางจ่ายเนาะ
Ừ.
จางจ่ายนี่จะเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆคือ เป็นเฮือนเหรอใหญ่
Mi có hẳn qua kín năm này
อืม
อันนี้เหรอแม่นเป็นหยังเด้
แกน
là kén phát
อ๋อเรากำลัง ฟัด
lấy giống rau.
อืม
แกนผักอันนี้คิดว่าดอกไม้เขาบ่แม่นอะฟักนี่เนาะ
Hả?
<laughs> คิดว่าอัน
Khu
เคยหัว
khu phát sang ấy rồi. Y là phá hồm.
ผักโหมอ่ะนี่
Ừ, rau dền này,
อ๋อ เซาเซน
rau dền đỏ.
อันนี้
เซาเซนดอเนี่ย
Ừ, thế cây nó mới đỏ giống cây hoa.
ยายนี่ยาย
อ่า
เราอีอันน่ะผักอีน่ะผักอันน่ะเขาว่าเพิ่มเลือดเนี่ย
Ừ, mẹ nó.
บำรุงเลือดเนี่ย
เออ
Ừ.
Bây giờ đang uh, lấy hạt nó à?
Ừ.
Để trồng năm sau à?
Ừ, trồng lúc nào cũng được, cái này quanh năm.
อืม
อ๋อแกวงนำ ล้วน
Mình à, ừ,
อ่า
nó chín hạt rồi, rồi, rồi lấy hạt
วูnào vụ nào cũng được.
อ่า
xong rồi cứ gieo tiếp tục thế thôi mà.
เบิ่งเบิ่ง
Ừ.
ลาวว่าอันนี้มันแก่นของผักหมสี แดงอัน
Kén pháo gồm men.
เอาปลูกได้ตลอดปีว่าซั่นปลูกตลอดปีแกวงน
<laughs>
เราดูเราดูได้กับพูดได้
ำอ่าเราดูได้ปลูกได้ไหมหมานี่ก็เกิดลูกหลายแล้วเกิดหกตัวเฮือนโบอุ้ยก็เห็นสี่ตัวนี่
Hốc tục chăn.
เออตุ้ย ตุ้ยเนาะ
Hôm qua là các bác uh, chị gái
งามให้
<laughs> มีแต่ตัวตุยตุยมาดู
của ông là ba ba chị em lấy mỗi người một con.
ฮะ <laughs> อ่า
Thế là nhà chỉ còn là ba con.
<laughs> นี่มันหยอกกันอยู่นี่
ทำให้ลูกยิงเนาะ
Ừ. Sao nòng nòng trai sao đấy hốt ý người này.เป็นลุงตากันกว่าผัดไทย
มันก็บ่กัดบ่หายนี่เนาะคิดว่าจะกัดเถอะ
มามาประกันมาคือปันเฮา
อ๋อลำไยอันเวือนเอ็มมันก็จิหวานอยู่หวานอยู่
ว่าไง
ฝนตกเอนี่บ่หวานเด้อันนี้ยังหวานอยู่อืม
ลูกก็ว่าน้องอุ้ยนี่
อืมพี่น้องเนาะฝาเฮือนอาจจะเป็นกระแตะไม้ไผ่ <laughs> โคตรคักเลยเฮือนไฮ่เฮือนสวนก็ประมาณนี้
Ông อุ้ยน่ะเป็นน้องชาย
ละ
ได้แหละ
ลุงเมื่อนะเอ็มเนอะหาวหันเนอะ
เออ cầm cầm theo cầm theo
ไปเดี๋ยว
เจ้าเจ้าหมด
cầm theo đi, vừa ăn vừa nhai, vừa đi vừa nhai.
<laughs>
Nhà có nhiều vào mùa nó mới có.
ถึงตอนนั้นไหมนะ
Ừ.
นะ
อ่าทางด้านพุ่นก็แม่นเฮือนเขาเจ้าพี่น้อง
Thỉnh thoảng vào chơi nhé.
กำลังแต่งกินอยู่เป็นควันเป็นอายอยู่ ช่วงในช่วงนี้นี่ช่วงเอ่อโควิดเนาะบ่สร้างออกไปไสก็มาลิ้นตามบ้านหอเฮือนประชาชนอยู่คงเขตนี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่
มาเข้า
อันนี้เป็นหมากอัน
มาเข้า
เป็นน้ำน้ำอะเนาะ
มาเข้าอ่ะ
มีหลายหน่วยหมากข้าวเหนียวแม่นหมากข้าวเหนียวอ่ะเสียววะเนี่ย
เขาย่อมอยู่มา
ฮะ
มาเข้ามาเข้า
อู้น้ำคมพิลึกพี่น้องนี่ในคันมันสุกแล้วจะแดงๆเนาะพานเนาะมันสุกแล้วจะแดงๆแล้วเขาผ่ามาแล้วในมันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดหั่นเอามานึ่งใส่ข้าววะ
นี่มันก็ก่อน
เอามานึ่งใส่ข้าวแล้วปั่น
กะเพราแล้ว
แล้วกินเลย
มันมัน
อ๋อ อากาศดีดีพี่น้องเห็นบ่นี่แถวนี่มันแถวอ่าติดกับโรงเรียนเนาะโรงเรียนเขาจะติดกับอ่าแถวสวนหรือว่ามันเป็นอ่าบ้านกลุ่มน้อยๆของผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะมักมาใช้ชีวิตตามนี่แหละเขาบ่อยากอยู่ในเมืองมันวุ่นวายในนี่ก็มันเฮือนเขาน่าเบิ่งจะเข้าไปลิ้นในนี่เนาะเฮือนหลังนี่ก็เขาเจ้าเฮ็ดอันเป็นสวนสาลีหลายได้อยู่นี่นะเนาะบ่ว่าเขาอยู่หรือบ่สวนข้าวโพดอยู่พุ่นหมดพี่น้องอันนั้นบ่หัวมันคลองหยังคอกเป็ดคอกไก่แต่ว่าช่วงนี้ช่วงฤดูอ่าฤดูตัวหมาเกิดเนี่ยพี่น้องย่านตัวหมากัดบ่เห็นเจ้าของบ่อยากเข้าไปเนาะ <coughs> สวนข้าวโพดอยู่ในหันมันเฮือนเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่อยู่ในหันจะลองเข้ายางไปเบิ่งก่อนอ่าข้าวโพดข้าวแพดเต็มไปหมดไปเข้าไปในเบิ่งย่างเข้าไปลิ้นอยู่ในก่อนมาเบิ่งมาเยี่ยมมายามมาพ่อแม่ประชาชนของเขตนี่อันนี้มันบอนไว้เครื่องไว้ฟืนเขาปลูกมาหยังได้ว่าในนี่โอ้สวนบักเพชรภายในครัวเรือนเนาะนี่เลยเราเฮ็ดหยังฮะนี่อ๋ออันนี้ก็อันนั้นอันนี้เนาะบ่นี่บอนให้หญ้าตัวแบ่ตินี่
สร้างเอง
<laughs> นี่ตัวแบะเหรอไปเบิ่งเอมเราเฮ็ดหยังนี่เอมแม่สั่งนี่เอมอู้ตัวหมาหายก็ฮะย่านมันครบ <laughs> ลานมาอินเด้อเนอะ มาย่างอินโถย หายเด้อว่ะเอ๊ะมาบ่ครบว่าซะ อ้วนนั่นหมาตัวงามซะตัวนั้น
มักนะ มัก
ไปไปเฮือนได้ก็มีแต่ตัวหมาเกิดลูกใหม่ หมาออกลูกใหม่ มันออกจากตัวได้เอ็ม ซื้อมานี่หมาหน่อยนี่ เออ เออให้เฝ้าเฮือนเนาะ เฮือนเอ็มอยู่จักคนเด้
มีกี่ตักตักคนเพื่อน
อ่าเฒ่าเอ็มเฒ่า
เออมีแต่เอ็มเอ็มเท่าแม่เท่า อยู่อยู่ช่วงบ่
ร้านร้านก็อัน มักมาอินอันนำโบอุย โบอุยเขาอืมมื้อนี้โบอุยเขาบ่อยู่ไปไสบ่ จักไปเอาหญ้าแบกว่า ตัวหมานี่น่ะฮักซะ ตัวหมาเห่าเพิ่น <laughs> ให้หลานมาเบิ่งมาแลได้เด้อเอ็มเด้อ อืมตัวแบะ อ๋อตัวน้อยนี่นะฮักสุดผ่านมาเบิ่งแม่ นี่ อ้าวโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ พาพี่พาน้องมา ย่างส้มบรรยากาศเนาะแล้วก็มาสูดอากาศ เย็นๆหลังจากฝนตกเซา อากาศยามแลงว่าซั่นซะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเด้ก็ บ่สร้าง <laughs> สิไปถ่ายทำเป็นหยังทางใดพี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดก็เอาใจช่วยกันไปเนาะก็ติดตามกันไปยาวๆเบิ่งมื้อนี้กุนก็ได้ออกมา ย่างสูดอากาศต่างว่าออกกำลังกายแล้วก็มาเที่ยว บ้านเฮือนอ่าพี่น้องคนไทยดำเฮา ก็มาเบิ่งมาชมวิถีชีวิตพ่อให้หายคิดฮอดบ้านฮอดซ่องเนาะพ่อให้หายคิดฮอด พ่อฮอดแม่อยู่ <laughs> บ้านอยู่เมืองนะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเด้ก็ บ่ค่อยได้ออกไปไสแล้วก็กุนก็อยากกลับบ้านก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่แล้ว พอได้มาเห็นอ่า อ้ายเฒ่าเอ็มเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือคุณตาคุณยายเขาก็ เห็นวิถีชีวิตในการแต่งอยู่ครัวกินในการใช้ชีวิตก็ คล้ายๆคืออยู่ทางบ้านเฮาก็พอได้ คลายเหงาพอได้หาคิดฮอดได้โอได้ลมนำเขาหั่นนะ อ้อมฮอบก็เป็นแต่พืชพันธุ์ ผักหลายสิ่งหลายอย่างนานาชนิดเต็มไปหมด แต่งอยู่ครัวกินหยังก็บ่จำเป็นต้องออกไปซื้ออยู่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีครบมีพร้อม คันจะเทียบเป็นอ่า เขาเอิ้นนะได้วัตถุดิบอ่ะ วัตถุดิบก็แม่นเป็ดแม่นไก่ แม่นหมู แม่นอ่า
สุด
เออแม่นหยังก็แม่นเนื้อมีหมดอยากกินซี้นกินปลาก็มีเนาะขึ้นกับเฮาเลี้ยงเฮาหา ก็ถือว่าเป็น วิถีชีวิตที่ค่อนข้างสบายเลยก็ว่าได้ละ ผักใหม่ช่วงนี้ช่วงลำไยก็ กินแต่กินว่ากินจนซบ <laughs> ไปเฮือนหลังใดก็กินจนซบจางซบจืดหมด บาดช่วงอันลิ้นจีเนาะช่วงลิ้นจีก็
ได้ยัง
ไปลิ้นไปยามนั่นนี่ไปหาไผก็เออหาได้กินก็เขาก็เอามาต้อนมาสู่ก็ เอิ้นเป็นลูกเป็นหลานหั้นนะก็ อ่านิสัยใจคอก็ อยู่พี่ก็จะคล้ายๆคือกับคนลาวเฮาอยู่บ้านคนลาวก็บ่แม่นว่าจะเป็นแบบนี้เสมอไปมันขึ้นกับว่าบางท้องถิ่นคันท้องถิ่นได้พัฒนาไปกลายเป็นตัวเมืองใหญ่แล้วก็ อ่ามันเฮือนก็ก่อกำแพงตันกันนะก็ถือว่าปิดการสื่อสารกันก็เฮือนไกลกันละล่ะแต่เฮาบ่ฮู้จักกันเนี่ยแต่ว่าคืออยู่แถวนี้มันก็ มัน ยังแบบว่านั่นอยู่ก็ฮักแพงแบ่งปันซึ่งกันและกันเบิ่งแยงช่วยเหลือกันเนาะเพราะมันเป็น อ่าเป็นบ้านของคน คนลาวเฮาเด้ คนชนเผ่าไทดำเฮาเด้ก็ขายคือคนลาวเฮานี่แหละ นิสัยใจคอการปากเว้าก็ฟังฮู้เรื่องหมดคือพี่น้อง เอฟ ซี ทางไทยก็ฟังกุนเว้าก็เข้าใจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วหั้นนะ เป็นแนวใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ อ่ากุลกับพานจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้พบกันในคลิปวิดีโอหน้าเขาจะไปเฮือนอ่า แม่ฮักเขาจะไปแต่งกินแต่งอยู่ครัวกินสู่ลาวเพราะเขาบ่ได้ไปยามดนแล้วแล้วก็ให้ลาวเขียนตัวหนังสืออ่าไทยดำให้เบิ่งตามคำขอของ เอฟ ซี คลิปคลิปหน้าจะจัดให้เนาะผ่านกราบ บ๊ายบาย